รางวัล Soft Power ด้านแฟชั่นนะครับจาก Hello ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจกับอาชีพดีไซเนอร์นะครับก็จะcherish รางวัลนี้ไปตลอดกาลครับความท้าทายในการทำงานด้านแฟชั่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้เรายังเป็นที่ต้องการเป็นที่สนใจแล้วก็ยังดึงดูดลูกค้าได้นะครับแล้วก็ดึงดูดอย่างมีเอกลักษณ์แล้วก็ดึงดูดอย่างที่รู้ว่าเราเป็นแบรนด์สัญชาติไทย คิดแล้วก็สร้างสรรค์ด้วยฝีมือคนไทย
ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณ Hello Magazine นะคะที่มอบรางวัล Soft Power ให้นะคะ แล้วก็ถือเป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ เพราะว่าในเรื่องของ Soft Power เนี่ยตอนนี้ก็คือกำลังเป็นสิ่งที่ประเทศของเราเนี่ยก็อยากให้ Soft Power เราออกไปสู่สายตาชาวโลก แล้วก็สิ่งที่ดีงามนั่นก็คือวัฒนธรรมไทยของเรา ความงดงามที่ทำให้ ต่างชาติที่ได้เห็นแล้วก็รู้สึกอยากจะเข้ามาท่องเที่ยวทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นนะคะ
การช่วยกันผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะคะ มีความท้าทายมากที่เราต้องทำความเข้าใจคำว่า Thainess ของเรา การผลักดันเสน่ห์ Thainess เนี่ยเราจะต้องนำสู่นะคะ ให้กับนานาชาติรู้จักนะคะดิฉันว่าเป็นความท้าทายอย่างยิ่งค่ะ
ก็อย่างที่รู้นะครับ อาหารไทยก็เป็นที่รู้จักในเรื่องของสตรีทฟู้ดที่ดังไปทั่วโลก แต่ว่าอาหารไทยอาจจะไม่เป็นที่รู้จักใน fine dining หรืออาหารชั้นสูงของโลกนี้มากนัก หน้าที่ของผมผมก็พยายามอยากให้อาหารไทยเนี่ยไปอยู่ในอันดับ top ของโลก แล้วก็เราก็ทำได้แล้วเป็นที่หนึ่งของเอเชีย อันต่อไปเราก็หวังว่าเราจะเป็นอันดับต้นๆของในโลกนี้นะครับ จะพาอาหารไทยไปให้ได้ครับผม
เราเองก็แค่เป็นส่วนหนึ่งในประเทศในการที่ทำงานด้านนี้ แล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์ในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจอุตสาหกรรมด้านนี้ ถ้าเราสามารถที่จะต่อยอดจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ creativity นะคะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่เราแบบคิดว่ามันง่ายในการทำในการที่จะต่อยอดได้เราก็เลยทำ